ในซอยแคบๆของเมืองใหญ่ มีบ้านหลังเล็กๆอยู่หลังหนึ่ง เด็กชายชื่อบูม อายุ สิบสี่ ปี อาศัยอยู่กับพ่อเพียงสองคน บูมไม่เคยรู้เลยว่าพ่อทำอาชีพอะไร เพราะทุกเช้าเขายังไม่ตื่น มีเพียงปลาทูทอดร้อนๆกับข้าวสวย ที่วางไว้บนโต๊ะและเงิน สองร้อย บาททุกเช้า ที่บูมคิดว่าก็แค่อาหารราคาถูกกับเงินที่พ่อคงหาไม่ยาก วันนี้เสนอตอน ปลาทูทอดฝีมือพ่อเก็บขยะ บูมมักเอากับข้าวนั้นไปเททิ้งในถังขยะหน้าบ้าน แล้วออกไปกินร้านอาหารกับเพื่อนๆ เอาเงินที่พ่อทิ้งไว้ให้ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย บางวันก็เลี้ยงเพื่อน บางคืนก็กลับดึก โดยไม่เคยรู้เลยว่าเงินเหล่านั้นคือค่าขยะที่พ่อเก็บมาทั้งวัน ทีละเล็ก ทีละน้อย วันที่ ยี่สิบเอ็ด ของเดือนที่จะมาถึง พ่อของบูมกากบาทไว้บนปฏิทิน เป็นวันนัดหมอสำหรับตรวจโรคเรื้อรังที่พ่อแอบป่วยอยู่ พ่อเก็บเงินทีละเล็ก ทีละน้อย เพื่อเป็นค่ารักษา แต่แล้วบูมก็หยิบเอาเงินที่พ่อเก็บไว้ไปใช้จนหมดเกลี้ยง เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านไป พ่อไม่ได้ไปหาหมอ อาการของพ่อแย่ลงเรื่อยๆ ไอและปวดท้อง ร่างกายอ่อนแรง แต่พ่อก็ยังพยายามไปทำงานเก็บขยะ หวังเพียงจะได้มีเงินมาวางไว้ให้บูมอีกในวันรุ่งขึ้น เย็นวันหนึ่ง บูมทะเลาะกับเพื่อนๆ เดินหงุดหงิดไปตามถนน พอเห็นคนเก็บขยะหลังโค้งถนน บูมตะโกนด่าแล้วขว้างถุงขยะใส่เต็มแรง สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าทำให้โลกของบูมหยุดหมุน คนเก็บขยะคนนั้นคือพ่อของเขาเอง ร่างของพ่อทรุดลงข้างถังขยะแน่นิ่ง ก่อนคนงานคนอื่นจะช่วยคุณพ่อพาส่งโรงพยาบาล แต่พ่อไม่ทันได้ฟื้น ไม่มีเงินสำหรับการรักษา ไม่มีโอกาสบอกลา และไม่มีคำว่าลูกหลุดออกจากปากเป็นครั้งสุดท้าย คืนนั้น บูมนั่งร้องไห้เงียบๆอยู่ข้างเตียง ฝันเห็นพ่อใส่ชุดคนเก็บขยะเดินมายิ้มให้ เสียงพ่ออ่อนโยนเหมือนเคย พ่อขอโทษที่ไม่เคยเล่าอะไรให้ลูกฟัง พ่อดีใจที่ได้ดูแลลูกถึงวันนี้ พ่อให้อภัยลูกเสมอ แค่ขอให้ลูกดูแลตัวเอง และเป็นเด็กดีนะลูก บูมสะดุ้งตื่นน้ำตาเปียกหมอน เขามองไปที่โต๊ะไม้เก่าๆ ที่เคยวางจานปลาทูร้อนๆ ข้าวสวยๆ เงินสองร้อยบาทที่พ่อวางไว้ วันต่อมา บูมเอาข้าวกล่องเล็กๆ ใส่ปลาทูทอดไปโรงเรียนทุกวัน เพื่อระลึกถึงพ่อและพร้อมใจที่จะแจกข้าวปลาทูทอดให้กับชาวบ้านอย่างมีความสุข เพื่อระลึกถึงคำว่า รักของพ่อ